สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะรีวิว การ พิมพ์ ข้อความ ด้วยเสียงนะครับ เป็นภาษาไทย บน Apple Watch ครับ ซึ่งแหมผมก็ พยายามที่จะ เอ๊ะ เขาทำกันยังไงนะครับ ปรากฏว่าผมก็เพิ่งเจอวิธีการวันนี้เอง ก็เลยรีบมารีวิวครับ ก็ลองเข้าไปสักแอปหนึ่งนะครับ ไปเข้าไปสักแอปหนึ่ง ก็ลองส่งจาก Twitter แล้วกันนะครับ Twitter นะครับ Twitter นี่นะครับ เดี๋ยวจะส่งด้วยการพิมพ์ข้อความ ด้วยเสียงครับ ก็กดค้างไว้ลองส่งดู ทวีตอย่างนี้นะครับ ข้อความ ทีนี้ ก่อนพิมพ์เนี่ย ก่อนพิมพ์เนี่ย จะต้องเลือกภาษาครับ กดค้างไว้เลย นี่ฮะ กดค้างไว้ จะมีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ให้เลือกภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ ตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมหามานาน เอ๊ะ เขาทำกันยังไง ไปเปิดดูใน คลิป YouTube ก็ไม่เห็นมีใครแนะนำครับ ก็พยายามนะครับ ลองมา ปรากฏว่าก็เจอแล้วนะครับ ก็เลือกเป็นภาษาไทยเลยครับ เลือกเป็นภาษาไทย เดี๋ยวผมจะลองทวีตเลยนะครับ ทดสอบ ส่ง ข้อความพิมพ์ด้วยเสียงเป็นภาษาไทย บน Apple Watch อ้าว ยังไม่ได้ เอาใหม่ครับ เลือกภาษาอังกฤษ ทดสอบส่ง ข้อความ บน Twitter ด้วยการพิมพ์ด้วยเสียง ให้เป็นภาษาไทย จาก Apple Watch เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ก็ได้แล้วนะครับ เอาใหม่ขออีกที ทดสอบ อ๋อเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น ภาษา ไทยก่อน ทดสอบ ส่ง ข้อความด้วยการ พิมพ์ด้วยเสียง บน Apple Watch ส่งเลยครับ ทวีต อ่าเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ ก็ต้องเข้าไปเปลี่ยนข้อความก่อนนะครับ เอาไปเปลี่ยนเลือกเป็นภาษาก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ